ขอสรุปเป็นธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสักนิดหนึ่ง ว่าโลกเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง เราอยู่ในโลกที่ไม่เที่ยงเราก็เป็นคนไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนท่ามกลางมีการตายเป็นในที่สุด ทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่จะคิดว่ามันเที่ยง หามาได้แล้วมันก็หมดไปที่มันไม่เที่ยง คนรักสัตว์ที่รักของที่รักจะคิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไป ก็รวมความว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่อยู่กับเราตลอดกาล เราต้องจากกันสมในการคือหนึ่งของจากเราหรือเราจากของ นั่นหมายถึงของหมดไปก่อนเราตายหรือเราตายก่อนของหมด รวมความว่าทั้งหวังยังหวังการเกิดในโลกก็ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์จะพบแต่ความไม่แน่นอน ความสุขจะเกิดได้จากผลคือความแน่นอนเท่านั้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังนิพพานเป็นที่ไป